ราคาทองลงควรซื้อหรือควรขายดีนะคะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมีเชื่อว่าหลายคนตั้งคําถามนี้ค่ะเพราะว่าสถานการณ์ในเรื่องของราคาทองคํานั้นเนี่ยปรับตัวลดลงมานะคะเทราคาลงมาเลยหลังจากที่ผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐออกมานะคะว่าจะมีการปรับขึ้นอัตรากดอกเบี้ยเร็วขึ้น1ปีนะคะคือจากที่คาดว่าจะมีการปรับขึ้นอันตราดอกเบี้ยในปี2567นะคะ,ะ,คะก็อาจจะปรับตัวในปี2566ค่ะ ประเด็นนี้นอกจากจะทําให้ตลาดหุ้นทั่วโลกนั้นเทลงมาแล้วเนี่ยนะคะราคาทองคําก็ปรับตัวร่วงลงมาอย่างแรงๆเหมือนกันนะคะในประเทศไทยเนี่ยนะคะราคาทองคําในไทยก็ลงไปถึงประมาณ700800บาทต่อบาททองคําเหมือนกันที่ตลาดโลกก็มีช่วงที่ลงไปเกือบเกือบร้อยเหรียญเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยบิวมีหลักคิดค่ะที่จะใช้ในการตัดสินใจมาฝากกันว่าเราควรจะซื้อหรือขายดีค่ะราคาทองคำลงแบบนี้ พอดแคสตนี่มันมันนี่เรื่องการเงินเมินไม่ได้กับบิวจิติมาทวาเรศค่ะ สวัสดีค่ะอีพีนี้นะคะชวนคุยเรื่องของราคาทองลงควรซื้อหรือขายดีนะคะหลักคิดข้อแรกซึ่งบิว่าสําคัญมากเวลาที่เราจะลงทุนอะไรนั้นเนี่ยนะคะนั่นหมายถึงว่าเราต้องมีความเชื่อในสินทรัพย์นั้นนะคะว่าสินทรัพย์นั้นเนี่ยจะสามารถที่จะสร้างผลตอบแทนให้กับเราได้นะคะแต่ความเชื่อที่ว่านี้เนี่ยนะคะมันเป็นความเชื่อที่ไม่ใช่การเชื่อที่แบบฟังเล่าต่อๆกันมาหรือว่าคนส่วนใหญ่เชื่อแบบนั้น เราก็ต้องเชื่อตามเขานะคะแต่ความเชื่อนั้นเนี่ยมันต้องมาด้วยการศึกษาการทาความเข้าใจลักษณะสินทรัพย์หรือสิ่งที่เราจะลงทุนจริงๆนะคะอย่างทองคำเนี่ยเราเคยคุยกันไปใน EP ีที่ว่าด้วยเรื่องทองคานะคะว่าเขาเป็นสินทรัพย์ที่เป็นลักษณะของสินทรัพย์ทางเลือกนะคะแล้วเขาก็จะมีฐานะเป็น safe h a v e นหรือว่าสินทรัพย์ปลอดภัยเป็นเหมือน asset back security นะคะเพราะว่าเราจะเห็นละที่ผ่านมาเวลาทองคาเวลามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะที่เป็นความไม่แน่นอน จะมีเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจนะคะจะมีเรื่องของสงคารามกลางเมืองวิกฤตเศรษฐกิจต่างเนี่ยเหล่านี้เนี่ยทองคาเขาจะทําหน้าที่ในฐานะเซฟเฮเว่นทันทีก็จะมีเม็ดเงินนั้นเนี่ยเข้าไปลงทุนในทองคําแล้วราคาทองคําก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะนั่นหมายความว่าถ้าใครเชื่อว่าราคาทองคานะคะจะมีการปรับตัวขึ้นแล้วก็เชื่อว่าวันใดวันหนึ่งนั้นเนี่ยมันก็มีความไม่แน่นอนในเรื่องของเศรษฐกิจถึงแม้เราจะบอกว่าโควิดหายดีแล้วนะคะสถานการณ์จะดีแล้ว แต่ว่าวันหนึ่งนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสเหมือนกันนะคะที่อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คิดอาที่เคยคุยไปแล้วนะีคะหรือจะอาจจะมีปัญหาซ่อน ใต้พรมอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าก็จะมีมางบุม,มอเหมือนกันนะคะที่เชื่อว่าในเรื่องของราคาทองคํานั้นเนี่ยนะคะแม้ว่าการปรับตัวลดลงตอนนี้เนี่ยแต่อีกไม่นานก็จะทะยานขึ้นแบบไม่ลืมหูลืมตาแล้วตรงนั้นเนี่ยถ้าหลายคนขายออกไปแล้วก็ไม่ได้ซื้อก็จะพลาดโอกาสนะคะแต่ไม่อยากให้ไปกะเกณฑ์ช่วงสั้นแบบนั้นอยากให้ทาความเข้าใจลักษณะในเรื่องของสินทรัพย์นะคะเมื่อเป็นแบบนั้นถ้าถามบิวนะว่าราคาทองลงควรซื้อหรือว่าควรขายดีเนี่ยนะคะส่วนตัวเนี่ยบิวไม่ได้ลงทุนในฐานะ นะการลงทุนแบบเก่งกําไรอยู่แล้วเรามองทองคําเป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตนะคะแล้วเราก็จะกระจายความเสี่ยงแล้วความเชื่ออย่างหนึ่งของบิวเวลาลงทุนนะเนี่ยบิวก็ไม่เชื่อว่าสินทรัพย์อะไรจะเป็นขาขึ้นได้ตลอดแต่ก็ไม่มีสินทรัพย์อะไรที่จะเป็นขาลงได้ตลอดแล้วก็จากประสบการณ์การลงทุนของตัวเองที่ผ่านมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ที่ตัวเองเลือกนะคะที่บิวเลือกบิวก็จะเลือกใช้ในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนละนะคะแต่ว่าก็ดูว่าสินทรัพย์อะไรที่ ต้องให้สัดส่วนมากน้อยขนาดไหนอันนี้มันก็ตามเป้าหมายของตัวเองนะคะถ้าถามมุมมองถ้ามีอยู่แล้วก็ไม่ได้ขายเพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนระยะสัน้นหมายถึงทองคำนะคะเราไม่ได้ลงสุนิะสั้นเราก็เราก็ถืออยู่แต่เราต้องดูด้วยที่เราถืออยู่นั้นเนี่ยมันมีสัดส่วนเท่าไหร่มันมากน้อยในพอร์ตแต่ว่าอะถ้าสมมติว่าเราถือได้สัก1 0 1 5ึอต่ตอนตอนนี้นไม่มีอยู่5%ราคามันปรับตัวลดลงมาเราก็ทยอยซื้อก็ได้นะคะอาจจะไม่ได้ซื้อทีเดียวทั้งหมดเพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้เหมมืออนนนกันันะว่าาาารคจ,จ มีการปรับตัวลดลงมาเพราะว่าตอนนี้ถ้าเราฟังมุมมองจากหลายๆคนก็มองว่ามันอาจจะมีการย่อตัวสักระยะหนึ่งนะคะแต่ว่าช่วงสั้นเราคาดการไม่ได้ละเราก็อาจจะทยอยเข้าไปลงทุนก็ได้แต่อีกมุมหนึ่งนะคะนอกเหนือจากเรื่องของการทำความเข้าใจในสินทรัพย์แล้วก็ความเชื่อในสินทรัพย์แล้วเนี่ยมีมองว่า เราก็ต้องถามตัวเองด้วยว่าเราลงทุนทองนะ,นะเพื่ออะไรเป้าหมายของเราเป็นยังไงเพราะมันมีบางคนเหมือนกันนะคะที่ลงทุนแบบระยะสั้นแล้วก็ใช้เงินร้อนไปหวังเก่งกําไรระยะสั้นเก่งขึ้นมาสักนิดหนึ่ง5%้าเปเนิรเราก็จะขายทํากําไรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าใครที่แบบเล่นลักษณะของการเก่งกําไรแน่นอนว่ามันต้องใช้กลยุทธ์ในเรื่องของการคัดลอสเข้ามาละนะคะทองคามีการปรับตัวลดลงแล้วก็ระยะเวลาอันสั้นตรงนี้เนี่ยก็อาจจะดูเหมือนยังเป็นขาลงอยู่หลายๆคนถ้าลงทุนแบบเก่งกําไรก็อาจจะต้องยอม loss อ,ออกมานะคะเพราะว่าโอกาสก็อาจจะมีโอกาสที่จะไปรับในราคาข้างล่างหรืออาจจะย้ายไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นที่เราคิดว่าอาจจะสามารถทํากําไรให้กับเราได้อันนี้มันก็เป็นมุมมองของคนที่เขาลงทุนแบบเก่งกําไรซึ่งมันก็จะใช้กลยุทธ์วิธีการที่แตกต่างกันนะคะเนี่ยง,ง่ายๆเลยถ้าเราจะตอบคําถามว่าเราควรซื้อหรือเราควรขายก็ถามว่าเราเชื่อไหมว่าราคาทองคําสุดท้ายจะกลับขึ้นมาและเราเป็นนักลงทุนแบบไหนลงทุนช่วงลงทุนสั้นหรือว่าลงทุนยาวหรือเป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตถ้าเป็นสไตล์บิวบิวก็ อาจจะแบบเออถ้าลงมาเราก็ทยอยซื้อเพิ่มก็ได้ถ้าในพอร์ตเรายังมีไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่น่าจะเป็นหลักคิดแล้วกันที่นําไปตอบคําถามในหลายคนเพราะว่าช่วงสั้นอะมันกะเกณไม่ได้นะบางคนบอกว่าไอ้อย่างนั้นก็ขายไปสุดท้ายราคามันก็อาจจะอยู่ดีๆดีด,ดขึ้นมาเลยช่วงสั้นคืออะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะแต่ว่าใช้หลักคิดนี้ลองไปประกอบการตัดสินใจของตัวเองดูนะคะก็จะได้รู้ว่า,าราคาทองลงแบบนี้ควรซื้อหรือควรขายดีไม่มีใครตอบเราได้ดีเท่ากับเราตอบตัวเองเชื่อเธอคะ่ะ เพราะฉะนั้นศึกษาแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะมาสร้างความแข็งแรงทางการเงินด้วยกันนะคะกับนี่มันมันนี่นะคะก็ฝากติดตามกันนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็จะเจอกันเป็นประจำทุกเช้าวันจันทร์นะคะถึงสุกตอน7จ็ดโมงเช้านะ,ะหรือจะฟังเวลาไหนมาเปิดฟังกันก็ฝากติดตามด้วยวันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ